ถึงเวลาที่จะต้องเปิดศึกและก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะรอด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie4U วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์สุดเดือดอย่าง Spartacus ตอนนี้เรื่องราวดำเนินมาถึง EP ที่ 9 ของซีซั่น 2 แล้ว อีกแค่ EP เดียวก็จะเป็นตอนจบ บอกได้คำเดียวว่าเนื้อหาเข้มข้นมากๆ หากอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน เราไม่รอช้ารีบไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่วิหารร้างของพวกทาสในค่ำคืนที่แสนเงียบสงบ นาเซียกับนักสู้อีกคนหนึ่งก็ได้เฝ้ายามอยู่บนกำแพง แต่แล้วจู่ๆพวกเขาก็ถูกลากลงไปจากกำแพง และก็มีทหารโรมัน3คนได้ขึ้นมาบนกำแพงแห่งนั้น ตอนนี้พวกโรมันกำลังบุก พวกมันค่อยๆย่องเข้าไปในวิหาร ผ่านพวกทาสมากมายที่นอนเกลื่อนกลาดอยู่แถวนั้น พวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังโดนจู่โจมอยู่ แต่แล้วนีเวียที่ยังนอนไม่หลับเธอก็ได้มาเห็นเขา เธอจึงรีบตะโกนบอกทุกคนว่าทหารโรมันบุกมาแล้วจากนั้นเรื่องชุลมุนวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้น พวกเขาได้เข้าไปสู้กับทหารโรมันทั้ง3คน แต่ก็โดนทหารโรมันเหล่านั้นซัดพวกเขาจนล้มไม่เป็นท่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีเยอะกว่า แต่ก็ไม่สามารถจัดการทหารโรมัน3คนนั้นได้ มีล่าที่เห็นแบบนั้นจึงยกธนูขึ้นมาเพื่อจะยิง แต่ทหารเหล่านั้นก็สั่งให้หยุดยิงและเปิดหน้ากากออก เพราะอันที่จริงแล้วนี่คือการทดสอบเท่านั้น คนที่แต่งตัวเป็นทหารโรมันก็คือพระเอกคิกซัสและแกนนิคัส เพื่อที่จะมาทดสอบว่าถ้าหากพวกทหารโรมันบุกมาจริงๆ พวกเขาจะรับมือได้ไหม และพวกเขาก็สอบตกกันทั้งหมด และพระเอกก็ไม่พอใจในการรับมือของพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากเป็นทหารโรมันจริงๆ พวกเขาก็คงตายกันหมด เขารีบสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อเริ่มการฝึกครั้งใหญ่ทันที ตัดภาพกลับมาที่บ้านบาเทียตัส ตอนนี้เซปเปียก็มานั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียว และตอนนั้นเกรเบอร์ก็ได้เข้ามาหา เขาพยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรทั้งสิ้น แต่สีหน้าของเธอนั้นดูขยะแขยงเกรเบอร์เป็นอย่างมาก ฝั่งเกรเบอร์ก็พยายามเข้ามาจูบเธออย่างต่อเนื่อง และแล้วทันใดนั้นประตูก็ได้เปิดออกและอีลีเทียก็ได้เข้ามาในนั้น เธอล้มลงไปในสระด้วยความเหนื่อยล้า และเมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอนั้นนอนอยู่บนเตียงแล้ว เกรเบอร์ก็รีบเข้าไปดูอาการของเธอ เขาถามไปทันทีว่าเจ้าหนีมาได้ยังไง ฝั่งเอลีเทียก็ตอบไปทันทีว่าข้าไม่ได้หนีแต่เขาปล่อยข้ามา เขาบอกว่าชีวิตของข้าไม่มีประโยชน์ มันหมายความว่ายังไงกัน แต่เกรเบอร์ก็ไม่ยอมบอกเขาถามไปอีกว่ามันจับเจ้าไปขังไว้ที่ไหน แกนนิคัสพาเจ้าไปหามันได้ยังไง อิลีเทียก็บอกรายละเอียดเท่าที่เธอจำได้ ว่าเธอไม่รู้หรอกว่ามันเป็นที่ไหนเพราะว่าถูกปิดตาอยู่ตลอด แต่ตอนที่แกนนิคัสพาเธอไปนั้น ขี่ม้าไปประมาณครึ่งวันแล้วก็เดินเท้าอีกหลายชั่วโมง กว่าจะถึงฐานที่มั่นของสปาร์ตาคัส มันจับข้าไปขังไว้ในวิหาร ซึ่งเมื่อเกรเบอร์ได้ยินแบบนั้นก็ถามต่อไปอีกว่า สถานที่แห่งนั้นมันทำมาจากอะไรไม้หรือว่าหิน อิลีเทียก็ตอบไปว่ามันทำมาจากหิน มันดูเก่าและทรุดโทรมเป็นอย่างมาก แถมยังมีตัวหนังสือกรีกโบราณสลักเอาไว้อีกด้วย ซึ่งเมื่อเกรเบอร์ได้ยินแบบนั้นมันก็ยังกว้างเกินไปไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ ว่าสถานที่แห่งนั้นมันคือที่ไหนกันแน่ แต่แล้วทันใดนั้นอิลีเทียก็เริ่มเปลี่ยนเรื่อง เพราะเธอจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ เธอเห็นเกรเบอร์กำลังคอเคลียอยู่กับเซเปียอยู่ เธอพูดไปด้วยความโกรธว่าสปาร์ตาคัสพูดถูก แม้ว่าข้าจะตายไปก็ไม่มีความหมายอะไร เจ้าไม่ได้รักข้าแล้วอย่างนั้นใช่ไหม ซึ่งเมื่อเกรเบอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าเจ้ายังกล้าจะพูดแบบนี้อีกอย่างนั้นหรอ เจ้าควักหัวใจข้าออกไปจากอก วันนี้ข้าเลยไม่รู้สึกอะไรกับเจ้าอีกต่อไป อีลีเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บปวดเป็นอย่างมาก เธอถามกลับไปทันทีว่า ระหว่างเรามันไม่มีอะไรเหลือเลยอย่างนั้นหรอ เกรเบอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาทันทีและพูดไปว่าข้าก็เคยถามแบบนี้กับเจ้ามาก่อนเช่นกัน เจ้ายังจำคำตอบของตัวเองได้ไหม เพราะก่อนหน้านี้อีลีเทียก็เป็นคนบอกเลิกเขา เพื่อที่จะหันไปแต่งงานกับวิลีนิส พอมาตอนนี้เกรเบอร์เลยเอาคืนอย่างสาสม อีลีเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็อ้อนวอนขอให้พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เกรเบอร์ก็ตอบไปตามตรงว่าผู้ชายคนนั้นได้ตายไปแล้ว และคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้าตอนนี้คือปีศาจที่ถูกฟาดฟันจนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หายใจเพื่อประทังชีวิตก็เท่านั้น หลังพูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั่นทันที ตัดภาพกลับมาที่พวกพระเอก ตอนนี้พวกเขาก็แต่โทษกันที่ไม่สามารถปกป้องวิหารแห่งนี้ได้ นาเซียกับอีกคนที่เฝ้ายามด้วยกัน ก็เอาแต่โทษกันอยู่ตลอดต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมรับ พระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงรีบบอกให้ทุกคนสามัคคีกันเอาไว้ เพราะคงอีกไม่นานพวกเกเบอร์จะต้องบุกมาอย่างแน่นอน แต่ว่าพวกเขาก็ยังมีปัญหาอีกมากมาย เพราะดาบของพวกเขาก็ไม่เพียงพอสำหรับทุกคน บางคนก็มีอาวุธ บางคนก็ไม่มีเลย มีล่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงจะสอนยิงธนูให้กับทุกคน แต่ซาชาก็ดูเหมือนไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ และเธอก็ถามพระเอกไปทันทีว่าทำไมถึงปล่อยอีลีเทียไป ในเมื่อพวกนั้นยังไม่ได้เอาอาวุธมาแลกเปลี่ยน ฝั่งแกนนิคัสเองก็อยากจะรู้เช่นกันว่าทำไมพระเอกถึงทำแบบนั้น พระเอกที่โดนจี้ถามแบบนั้นเขาก็หยุดไปสักพัก และเขาก็ตอบกับทุกคนไปว่า ถึงแม้ว่าเราจะฆ่านางเราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการหรอก มันเป็นแค่การแก้แค้นที่ผิดพลาด พวกเราดีกว่านั้น พวกเราดีกว่าพวกโรมัน และเขาก็ยังไม่ยอมบอกว่าอีลีเทียนั้นท้องกับเขา จากนั้นเขาก็ได้สั่งดอทเล่กับแกนนิคัสช่วยกันฝึกทุกคนอีกครั้ง แกนนิคัสก็รับทราบและจะทำตามที่พระเอกสั่ง แต่ทว่าดอทเล่นั้นกลับไม่เอาด้วย เขาบอกไปว่าข้าไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ช่วย และเขาก็สั่งให้ทุกคนเข้าประจำที่ เขาจะทำการฝึกสอนตามลำพัง เพราะว่าเขายังโกรธแกนนิคัสไม่หาย แกนนิคัสก็ไม่รู้จะตอบยังไง ในขณะที่ทุกคนกำลังฝึกซ้อมกันอยู่นั้น พระเอกก็ต้องหาวิธีทำให้ทุกคนสามัคคีกันให้ได้ เพราะแค่คำพูดของเขายังอาจจะมีบางคนที่ยังไม่เชื่อฟัง และก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีแผนการอะไรบางอย่าง เขาจึงรีบสั่งแอคลอนให้จัดการในเรื่องนี้ จากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาหานีเวีย ดูเหมือนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นจะห่างเหินกันมาก พระเอกก็ไม่ค่อยพูดกับเธอเหมือนกับเมื่อก่อน มีล่าที่เห็นแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่า เจ้าไม่นอนเคียงข้างข้าไม่คุยกับข้านอกจากจะออกคำสั่งกับข้า เจ้าจะลงโทษข้าแบบนี้อีกนานแค่ไหน ตอนนี้เจ้ากำลังหันหลังให้กับข้าอยู่นะ ฝั่งพระเอกไม่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า เจ้าต่างหากที่หันหลังให้กับตัวเอง ตั้งแต่ที่เจ้าคิดจะฆ่าอีลีเทียแล้ว การกระทำแบบนั้นมันจะเหมือนมีอะไรติดค้างอยู่ในใจของเจ้าไปตลอด แต่มีล่าก็บอกไปตรงๆว่าที่ข้าทำไปก็เพื่อปกป้องเจ้าเท่านั้น แต่พระเอกก็ตอบไปทันทีเช่นกันว่า เจ้าพูดแบบนี้คิดว่าจะรักษาความสัมพันธ์ที่เคยมีเอาไว้ได้อย่างนั้นหรอ มีล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตาสว่าง เธอรู้แล้วว่าตอนนี้พระเอกกำลังจะเขี่ยเธอทิ้ง เธอถามไปอีกครั้งว่าเจ้าเคยรู้สึกดีๆกับข้าบ้างไหม และพระเอกก็ตอบไปตรงๆเช่นกัน ว่าข้ามีเท่าไหร่ก็ให้กับเจ้าไปหมดแล้ว แต่มีล่าก็ตอบไปตามตรงเช่นกันว่าแค่นั้นมันยังไม่พอ เพราะการกระทำของพระเอกนั้นไม่ทนุถนอมจิตใจของเธอเลยสักนิด ทั้งๆที่เธอก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้น แต่เธอก็จำเป็นจะต้องเข้มแข็งดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองกำลังจะจบสิ้น ตัดภาพกลับมาที่บ้านบาเทียตัส อีลิเทียก็ได้มายืนอยู่ที่ระเบียงตามลำพัง และเมื่อลูคีเชียเห็นแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เธอรีบเข้ามากอดอีลิเทียทันที เธอพูดด้วยความดีใจว่าหากไม่มีเจ้ากับลูกอยู่ในบ้านหลังนี้ข้าก็ไม่อยากจะอยู่แล้วเช่นกัน เธอเข้ามาทนุถนอมอีลิเทีย ดูเหมือนเธอจะรักลูกของอีลิเทียเป็นอย่างมาก และในตอนนั้นอีลิเทียก็บอกความจริงกับเธอ ว่าลูกในท้องนั้นคือลูกของสปาร์ตาคัส ลูเคเชียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อย แต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร และในตอนนั้นเซเปียก็ได้ร้องไห้เดินผ่านมาทางนั้น อีลิเทียที่เห็นแบบนั้นจึงพูดกับลูคีเชียไปว่า ตอนนี้นางมาแทนที่ของข้าแล้ว และสักวันหนึ่งนางจะได้เห็นธาตุแท้ของเขา แต่ลูคีเชียก็ตอบไปทันทีว่าตอนนี้นางตาสว่างแล้วล่ะ เซพีอัสไม่ได้ถูกพวกทาสฆ่าตาย แต่ว่าเป็นฝีมือของเกรเบอร์ ซึ่งเมื่ออีลิเทียได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอพูดขึ้นทันทีว่าในเมื่อรู้อยู่แล้วทำไมนางยังกล้าอยู่ที่นี่อีก แถมยังยอมมอบกายให้กับคนที่ฆ่าพี่ตัวเองเนี่ยนะ แต่ลูคีเชียก็ตอบไปว่านางยังไปตอนนี้ไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เกเบอร์สงสัย และในหัวของนางตอนนี้ก็รุ่มร้อนอยากจะแก้แค้นเอามากๆ และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะมีแผนการอะไรบางอย่าง ส่วนทางฝั่งเกรเบอร์ก็ได้เอาข้อมูลที่ได้มาจากอีลิเทียมาบอกกับอาชัวว่าแกนดิคัสนั้นพาเธอขี่ม้าไปครึ่งวัน จากนั้นก็เดินเท้าอีกหลายชั่วโมง จนกระทั่งถึงฐานที่มั่นของสปาร์ตาคัส จากนั้นพวกเขาก็มาเริ่มจำกัดวงในแผนที่ ทั้งที่ท่าเรือที่เขาไปช่วยเหลือพวกทาสและในสนามประลองในเมืองคาปัว ที่พวกเขาไปปรากฏตัวก่อนหน้านี้ และก็จุดแลกเปลี่ยนทางทิศตะวันออกอีกที่หนึ่ง จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถจำกัดวงได้แคบขึ้น แต่ว่ามันก็ยังกว้างอยู่ดี หากจะค้นหาบริเวณนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายวัน แต่แล้วทันใดนั้นนักสู้อียิปต์ก็ได้เอาข่าวสารมาบอกกับอาชัว เพราะว่าอาชัวให้เขาไปสืบเรื่องราวของลูเซียส คนของพระเอกที่ถูกฆ่าก่อนหน้านี้ ตอนนี้อาชัวรู้แล้วว่าที่ดินของลูเซียสนั้นอยู่ที่ไหน และพวกพระเอกก็คงอยู่ไม่ไกลจากที่นั่น และเมื่อพวกเขามาดูแผนที่ก็ได้พบว่ามีวิหารร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ตีนเขาวิซูลิส ชาวกรีกโบราณได้สร้างมันเอาไว้ และมันก็ตรงกับคำพูดของอีลีเทีย ที่ว่าในวิหารนั้นมีอักษรกรีกโบราณสลักเอาไว้อยู่ ในที่สุดพวกเขาก็รู้ฐานที่มั่นของพวกพระเอก และพวกเขาก็ยังรู้อีกว่าวิหารหลังนั้นมีกำแพงป้องกันอย่างแน่นหนา การที่จะบุกเข้าไปในนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เกรเบอร์ที่รู้แบบนั้นก็จะพาคนของเขาออกเดินทางไปตั้งแต่หัวค่ำพอรุ่งสางก็จะไปถึงที่นั่นพอดี แถมเขาก็ยังจะเอารถยิงไฟไปอีกด้วย เพื่อที่จะยิงลูกไฟไปถล่มใส่พวกของพระเอกในวิหารนั้น หลังพูดจบเขาก็รีบสั่งอาชัวให้ไปเตรียมการทันที ตอนนี้เขารู้สึกพออกพอใจในฝีมือของอาชัวเป็นอย่างมาก และเมื่อได้จังหวะอาชัวก็ได้ขออะไรบางอย่างจากเกเบอร์เพื่อเป็นของรางวัล ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเกเบอร์จะยอมให้ของสิ่งนั้นกับอาชัวด้วย ตัดภาพกลับมาที่พวกพระเอก ตอนนี้พวกเขาก็กำลังฝึกซ้อมเพื่อรับมือกับพวกทหารโรมันอยู่ แต่แล้วทันใดนั้นก็มีรถม้าวิ่งเข้ามาตรงนั้น ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็พากันเตรียมพร้อม แต่พระเอกก็บอกให้ทุกคนใจเย็นๆเอาไว้ เพราะเขาเป็นคนสั่งการเรื่องนี้เอง เขาใช้ให้แอกลอนแอบไปซื้อไวน์จากในเมืองมาที่นี่ เพื่อมาดื่มเฉลิมฉลองกับทุกคน ซึ่งทุกคนก็ดีใจมากต่างพากันเข้ามาดื่มด้วยความสนุกสนาน แกนนิคัสกับคิกซัสก็ได้มาแอบเมาพระเอกอยู่ แกนนิคัสเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเสี่ยงไปซื้อไวน์มาด้วย ฝั่งคิกซัสที่อยู่กับพระเอกมานานก็บอกไปว่า Spartacus เขาไม่ใช่คนที่ชอบเมาเป็นงานอดิเรกแต่เป็นคนที่ใช้สมองได้ดีมากๆการไปเอาไวน์มาแบบนี้น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่จากนั้นพระเอกก็ชูแก้วไวน์ขึ้นและพูดกับทุกคนไปว่าข้าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นทุกคนสามัคคีกันไม่ใช่เพราะตราสัญลักษณ์ไม่ใช่เพราะบ้านเกิดแต่เป็นเพราะอุดมการณ์ซึ่งผู้ชายและผู้หญิงทุกคนควรได้เกิดและตายอย่างที่เป็นอิสระไม่ต้องไปเป็นทาสของใครซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ชื่นชอบในคำพูดของพระเอกฝั่งพระเอกก็ยังพูดกับทุกคนไปอีกว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเอาชนะพวกโรมันพวกเราจะต้องละทิ้งความแตกต่างทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรามาเล่นกีฬากันเถอะจงจับคู่กับคนที่เจ้ารู้สึกไม่ดีด้วยและช่วยกันไปสู้กับคู่ต่อสู้ของเจ้าและมาดูว่าความกล้าหาญจะเอาชนะได้ไหมตอนนี้แกนนิคัสกับคิกซัสก็รู้แล้วว่าจุดประสงค์ในการไปเอาไวน์ของพระเอกมานั้นคืออะไรก็เพื่ออยากจะให้ทุกคนสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแกนนิคัสเองก็ต้องยอมรับในหัวคิดของพระเอกจากนั้นการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นนาเซียกับคนที่ไม่ถูกกับเขาก็ได้จับคู่เป็นฝั่งเดียวกันเพื่อจะช่วยกันต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งทั้งสองก็ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกันเพื่อวางแผนที่จะล้มคู่ต่อสู้ของพวกเขาเมื่อวางแผนกันเสร็จนาเซียก็ได้วิ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างจังการแข่งขันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนาน และภาพก็สลับมาที่อาชัวในบ้านบาเทียตัส ตอนนี้เขาก็ได้มาบอกข่าวดีกับลูเคเชีย ว่าหลังจากที่จัดการพวกพระเอกได้แล้ว เกลเบอร์จะให้เขาเป็นอิสระและมอบบ้านหลังนี้เป็นรางวัลให้กับเขา ซึ่งเมื่อลูเคเชียได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะว่านี่มันเคยเป็นบ้านของเธอมาก่อน แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เธอบอกไปเพียงแค่ว่า พอถึงตอนนั้นเจ้าก็จะได้อยู่คนเดียวที่นี่ ส่วนตัวของข้าก็จะเดินทางไปที่โรมพร้อมกับอีลีเทีย แต่อาชัวก็ตอบไปทันทีว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าข้าได้ขอเกลเบอร์ไว้แล้ว เจ้าจะได้อยู่ที่นี่กับข้าในฐานะภรรยาสุดที่รัก เราจะสร้างโรงเรียนกลาดิเอเตอร์ขึ้นมาใหม่ด้วยกัน ซึ่งเมื่อลูเคเชียได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่เธอจะต้องมาอยู่ที่นี่กับอาชัว ส่วนทางฝั่งเกรเบอร์ก็สั่งให้ทหารของเขาจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะรถยิงไฟเพื่อเอาไปจัดการกับพวกพระเอก แต่แล้วทันใดนั้นเวเลนิสก็ได้กลับเข้ามาที่นั่น เกรเบอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เวเลนิสก็พูดกับเขาไปทันทีว่าข้าเพิ่งได้รับข่าวมาจากสภาชั้นสูง มีคำสั่งให้เจ้ากลับไปยังโรมเดี๋ยวนี้ แล้วให้ข้ามารับงานสานต่อแทนที่เจ้า เกรเบอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าข้าเป็นแม่ทัพแห่งสาธารณรัฐ สภาชั้นสูงไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้าว่าข้าควรทำอะไรหรือว่าไปไหน ฝั่งเวเลนิสก็ตอบไปว่าถูกต้องแล้ว พวกเขาไม่สามารถสั่งเจ้าได้ ทำได้เพียงแต่แนะนำเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่ยอมทำตามที่พวกนั้นแนะนำ บางทีตำแหน่งสภาชั้นสูงในอนาคตของเจ้าอาจจะไม่มีก็ได้นะ และอีกอย่างข้าได้ข่าวมาว่าเมียของเจ้าถูกสปาร์ตาคัสลักพาตัวไป เจ้าเป็นสามีแบบไหนที่แม้แต่ภรรยาตัวเองก็ยังดูแลไม่ได้ ซึ่งเมื่อเกรเบอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขารีบตอบไปทันทีว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรข้าไม่เห็นจะรู้เรื่อง และเวลินิสก็พูดต่อว่าเขาต่างๆสารพัดว่าเป็นคนไม่เอาไหนปล่อยให้ทาสชั้นต่ำมาลักพาเมียของตัวเองไปได้ และแล้วทันใดนั้นอิลีเทียก็ได้ออกมาเพื่อสยบข่าวลือ วีลินิสที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นว่าเธอยังอยู่ที่นี่อยู่ แถมเธอก็ยังอยู่ข้างเกรเบอร์และบอกไปว่าข้าไม่เคยถูกจับไปที่ไหนทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อเวลินิสได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ แถมเกรเบอร์เองก็ยังคงยืนยันคำเดิม ว่าเขาจะเป็นคนยกพวกไปจัดการกับพวกพระเอก แถมยังเผลอบอกฐานที่มั่นพวกพระเอกให้กับเวลินิสอีกด้วย ซึ่งเวลินิสก็ตอบไปอย่างชัดเจนเช่นกันว่าเจ้าเลือกทำได้อิสระตามที่เจ้าอยากจะทำจะกลับไปยังโรมหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าข้าถูกแต่งตั้งมารับหน้าที่นี้แทนเจ้าแล้ว และข้าก็จะเป็นคนไปจัดการสปาร์ตาคัสเอง เกลเบอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่อยู่ๆเวเลนิสก็จะเข้ามาฉวยโอกาสจัดการพวกพระเอกแบบนั้น และในตอนนั้นเซเปียก็ได้วิ่งเข้ามาหาเวเลนิส เพราะเธอเป็นคนส่งข่าวไปบอก แต่ก็โดนเวเลนิสต่อว่าเธออย่างหนัก ว่าเธอนั้นเป็นคนปิ้นป้อนโกหก เพราะเขาเข้าใจว่าอีลิเทียก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้ถูกจับ ซึ่งเซเปียก็พยายามบอกความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าอีลิเทียนั้นถูกจับไปจริงๆ แถมเธอยังบอกว่าเกลเบอร์นั้นเป็นคนฆ่าพี่ชายของเธออีกด้วย แต่เวเลนิสก็ตอบไปว่าเขาทำอะไรไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงก็เถอะ เพราะว่าไม่มีหลักฐาน หลังพูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั่น ตอนนี้เซเปียหมดที่พึ่งแล้วเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อไป และภาพก็ตัดกลับมาที่วิหารร้าง ตอนนี้พวกทาสก็ยังคงต่อสู้แข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง มีล่ากับซาชาที่ไม่ค่อยถูกกัน ทั้งสองก็ได้มาร่วมมือกันต่อสู้กับคนอื่น พวกเขาสู้กันอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อชัยชนะ และทั้งสองก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ทั้งสองเข้ามาจับมือกันด้วยความดีใจ และสลัดความบาดหมางที่เคยมีออกไปให้หมด ดอทเล่ที่เห็นแบบนั้นก็ต้องรีบชื่นชมพระเอก ว่าการดื่มและการแข่งขันมันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก และใช้ได้ผลตลอด เขาชื่นชมในความคิดของพระเอกเป็นอย่างมาก ฝั่งพระเอกเองก็ตอบไปว่ามาเถอะข้าอยากจะเห็นอีก และเขาก็ลงมาประกาศกับทุกคนไปว่า เรามาแข่งขันกันอีกดีกว่า และคนต่อไปที่จะได้สู้ก็คือแอกลอนกับคิกซัส เพราะใครๆก็รู้ว่าคิกซัสกับแอกลอนนั้นไม่ถูกกัน เมื่อคิกซัสได้ยินแบบนั้นก็เตรียมพร้อมเพื่อจะสู้กับแอกลอน แต่ทว่าพระเอกก็บอกไปว่า พวกเจ้าจงไปเข้าประจำที่ เพราะพระเอกจะให้พวกเขาเป็นพวกเดียวกันไปสู้กับคนอื่น คิกซัสกับแอกลอนจึงจำเป็นจะต้องร่วมมือกัน จากนั้นพระเอกก็ประกาศคู่ต่อสู้ของพวกเขา ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือแกนนีคัสกับดอทเล่นั่นเอง เพราะว่าดอทเล่นั้นก็ยังโกรธแกนนีคัสอยู่ พระเอกจึงจะให้พวกเขามาร่วมมือกันต่อสู้กับพวกคิกซัส ตอนนั้นแกนนีคัสก็เข้ามากระซิบดอทเล่ไปว่า เราต้องเอาชนะพวกเขาได้แน่หากว่าเรารวมกันเป็นหนึ่ง แต่ดอทเล่ก็ยังไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น พวกเขาเดินลงมาในสนามเพื่อจะเริ่มการแข่งขัน ทั้ง 4 คนต่างยืนประจันหน้ากันแบบไม่มีใครยอมใคร จากนั้นพระเอกก็ประกาศเริ่มการต่อสู้ และพวกเขาก็เข้ามาต่อสู้กันอย่างเอาจริงเอาจัง คิกซัสก็ได้ต่อสู้กับแกนนีคัส ส่วนทางฝั่งดอทเล่ก็ได้ต่อสู้กับแอกลอน คิกซัสก็บุกเข้าไปโจมตีแกนนีคัสอย่างหนักหน่วง แต่ทางฝั่งแกนนีคัสก็ยังหลบหลีกได้ และเขาก็จัดการคิกซัสจนหงายเงิบล้มลงไปไม่เป็นท่า ทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นต่างพากันหัวเราะด้วยความสนุกสนาน นี่ยังขนาดว่าแกนนีคัสยังไม่เอาจริง เขาสู้ไปด้วยและดื่มไวน์ไปด้วย ตอนนี้เขากำลังเมาได้ที่ยืนโซซัสโซเซอยู่แบบนั้น แต่ก็ยังสามารถรับมือกับคิกซัสได้ ส่วนทางฝั่งแอกลอนก็กลายมาเป็นกระสอบทรายให้กับดอทเทเล่ จะมีสักกี่คนที่ลูกศิษย์สามารถเอาชนะครูฝึกได้ เพราะว่าดอทเทเล่เป็นคนฝึกแอกลอนมากับมือของเขา จึงสามารถจัดการแอกลอนอย่างไม่ยากเย็นมากนัก แอกลอนล้มลุกคลุกคลานแบบนั้นไม่สามารถต่อสู้กับดอทเทเล่ได้เลยแม้แต่น้อย ส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็ยังเมาหนักเดินโซซัดโซเซอยู่แบบนั้น คิกซัสก็ลุกขึ้นเข้าไปโจมตีเขาต่อ แล้วเหวี่ยงแกนนีคัสเข้าไปหาผู้คน จากนั้นดอทเทเล่ก็ส่งซิกให้กับแกนนีคัส ทั้งสองได้ร่วมมือกันเหมือนกับสมัยก่อน และเข้ามาจัดการคิกซัสได้ในพริบตา ตอนนี้ดอทเทเล่จ้องไปที่แกนนีคัสและเขาก็สามารถยิ้มได้ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของพวกเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ส่วนทางฝั่งคิกซัสกับแอกลอนก็ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ แต่ว่าพวกเขาก็ได้มิตรภาพ พวกเขาเข้ามาจับมือกันและให้ลืมเรื่องราวในอดีตไปให้หมด พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มออกที่แผนการของเขาได้ผล ที่ได้เห็นคนเหล่านั้นสามัคคีกันในที่สุด และภาพก็ตัดกลับมาที่บ้านของบาเทียตัส ตอนนี้เซเปียก็เอาแต่ร้องไห้เพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อไป และแล้วในตอนนั้นลูเคเชียก็ได้เอามีดมาให้ เพื่อให้เธอไปจัดการกับเกเบอร์ ซึ่งเซเปียที่กำลังเลือดขึ้นหน้าก็จะทำตามที่ลูเคเชียบอก จากนั้นลูเคเชียก็รีบมาบอกกับเอลิเทีย ว่าเซเปียนั้นกำลังจะทำตามแผนที่พวกเธอได้วางเอาไว้ ลูเคเชียก็ถามย้ำไปอีกครั้งว่าเจ้าแน่ใจนะว่าอยากจะทำแบบนี้ และเอลิเทียก็ตอบไปว่าเธอแน่ใจ ดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นจะมีแผนอะไรบางอย่างที่ร้ายกาจเอามากๆ จากนั้นเซเปียก็ได้เข้าไปหาเกเบอร์ในห้อง และเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ เซเปียก็ใช้ขวดไวน์ฟาดไปที่หัวของเกเบอร์อย่างจัง เขาเสียหลักล้มลงไปกับพื้น และเซเปียก็ขึ้นไปคร่อมเขาเลยชักมีดออกมาจะสังหารเกเบอร์ แต่ในตอนนั้นนางอีลิเทียก็เข้ามาข้างหลัง และสังหารเซเปียแทน เพราะว่านี่มันคือแผนการของเธอที่อยากจะให้เกเบอร์กลับมารักเธออีกครั้ง เซเปียที่ไม่ทันเกมก็ต้องมาจบชีวิตอย่างอนาถ เกเบอร์ที่เห็นว่าอีลิเทียนั้นช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาก็หันกลับมาสนใจอีลิเทียอีกครั้ง ดูเหมือนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจะกลับมาเป็นปกติ แล้วก็มีอะไรกันอย่างเร่าร้อนต่อหน้าศพของเซเปีย และเซเปียผู้น่าสงสารก็ต้องมาจบชีวิตลงเพราะแผนการของอีลิเทียกับลูเคเชีย และภาพก็สลับกลับมาที่วิหารร้าง ตอนนี้นีเวียก็ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้ง เธอสามารถมีอะไรกับคิกซัตได้โดยที่ไม่เกรงกลัวอีกต่อไป ส่วนทางฝั่งแกนีคัสก็ได้ขึ้นมาคุยกับพระเอกบนกำแพง เขาชื่นชมในไหวพริบของพระเอกที่ทำให้เขากับดอทเล่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แต่แล้วทันใดนั้นคนของพวกเขาที่อยู่บนเขาวิซูลิสก็ได้ส่งสัญญาณเตือนมาให้กับพวกเขา เพราะตอนนี้พวกโรมันได้บุกเข้ามาที่นี่แล้ว ทุกคนต่างก็เตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับพวกของเกลเบอร์ ตอนนั้นพระเอกก็ได้พูดกับทุกคนไปว่าเกลเบอร์จะอยู่บัญชาการที่ตำแหน่งกองทัพหลัง มันเป็นตำแหน่งของคนขี้ขลาด มันจะกระชับวงล้อมเข้ามาเพื่อเอาชนะพวกเรา แต่วิธีการของพวกโรมันเราจะสอนให้พวกมันรู้ด้วยวิธีการของเราเช่นกัน ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันตะโกนอย่างฮึกเหิม และก็พากันเข้าประจำที่อย่างที่ได้ซักซ้อมเอาไว้ ส่วนทางฝั่งพวกทหารโรมันก็ได้เดินเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นพวกเขาก็หยุดเหมือนกับเจออะไรบางอย่าง และแล้วทันใดนั้นลูกธนูก็พุ่งออกมาใส่พวกเขาอย่างจัง เพราะว่ามีล่ากับคนอื่นๆได้ซุ่มยิงธนูใส่พวกเขาอย่างจัง ทหารโรมันที่เจอแบบนั้นก็พากันแตกกระเจิงและเสียชีวิตไปหลายคน ส่วนคิกซัตกับแอกลอนก็นำทัพบุกเข้ามาจัดการทหารโรมันเหล่านั้นทางด้านหลัง พวกเขาจัดการไปได้คนแล้วคนเล่า พวกโรมันโดนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว ก็ไม่มีเวลาได้ตั้งขบวนทัพ จึงทำให้พวกเขาเสียเปรียบเป็นอย่างมาก พวกทาสสามารถจัดการทหารโรมันเหล่านั้นไปได้เยอะมาก แต่ทว่าพวกทหารโรมันก็ยังมีเยอะเกินไป เมื่อพวกนั้นตั้งสติได้ก็พากันจัดกระบวนทัพ คลิกซัตจึงรีบสั่งให้ทุกคนถอยเข้าไปในวิหาร ส่วนทางฝั่งทหารโรมันก็รีบไปรายงานแม่ทัพที่อยู่ทัพหลัง ว่าศัตรูของพวกเขานั้นถอยร่นเข้าไปในวิหารแล้ว แต่แล้วในขณะนั้นพระเอกกับแกนนิคัสก็ได้ออกมาจัดการกับทหารเหล่านั้น เพราะพระเอกรู้ว่าเกรเบอร์นั้นจะอยู่ทัพหลัง เขาจึงมาหลักดาวซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ พวกเขามีกันแค่2คน แต่ก็ยังสามารถต่อกรกับทหารโรมันเหล่านั้นได้ ส่วนทางทัพหน้าของพวกทหารโรมัน พวกเขาก็ได้เข้ามาประชิดถึงกำแพง พวกเขาใช้โล่เรียงกันเป็นขั้นบันได เพื่อให้ทหารคนอื่นขึ้นไปบนกำแพงนั้น แต่ว่าบนกำแพงก็ไม่มีพวกทาสอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แต่พอพวกนั้นลงมาจากกำแพง คิกซัสกับแอกลอนก็ได้ออกมาจากวิหารจู่โจมเข้าใส่อีกครั้ง และพลธนูก็ยิงใส่พวกนั้นอย่างต่อเนื่อง มีล่าก็อยู่บนหลังคาจัดการพวกทหารโรมันไปหลายคน ส่วนทางฝั่งพระเอกกับแกนนีคัสก็สามารถจัดการคนเหล่านั้นไปได้คนแล้วคนเล่า ตอนนั้นเกรเบอร์แม่ทัพก็พยายามจะหนีไปจากที่นั่น พระเอกจึงรีบลากเขาลงมาจากหลังม้า แต่ทว่าแม่ทัพคนนั้นกลับไม่ใช่เกเบอร์แต่กลับเป็นเวเลนิส พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจไม่น้อย และเขาก็จัดการเวเลนิสจนสลบ ส่วนทางข้างในวิหาร ตอนนี้พวกเขาก็ได้จัดหนักจัดเต็มให้กับพวกโรมัน พวกเขาจัดการทหารเหล่านั้นไปได้เยอะมาก ดอทเทเล่ก็กวัดแกว่งดาบสังหารพวกนั้นไปได้หลายคน มีล่าเองก็ช่วยยิงสนับสนุนอยู่ตลอด พวกทหารโรมันไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้เลย เพราะพวกเขาซักซ้อมมาเป็นอย่างดีและทำตามแผนเป๊ะๆ และพระเอกก็ได้จับเวเลนิสเข้ามาในนั้น และบังคับให้เวเลนิสออกคำสั่งให้คนของเขาวางอาวุธให้หมด เวเลนิสก็ต้องยอมทำตาม พวกทาสสามารถเอาชนะในศึกครั้งนี้ได้ และพากันตะโกนออกมาด้วยความฮึกเหิม พระเอกก็สั่งให้ยึดดาบของพวกทหารโรมันให้หมด ตอนนี้พวกเขามีอาวุธเพียงพอที่จะต่อสู้กับพวกเกเบอร์แล้ว พระเอกก็รีบเข้าไปถามเวเลนิสว่าเกเบอร์อยู่ที่ไหน แต่เวเลนิสก็ยังไม่ทันบอก อยู่ๆก็มีลูกไฟขนาดใหญ่มุ่งตรงเข้ามาที่นั่น และก็เข้ามาตกใส่พวกทหารโรมันตายไปหลายคน จากนั้นลูกที่2ก็ถูกปล่อยออกมาอีก และมันก็มาโดนใส่เวเลนิสอย่างจัง จนทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ จากนั้นลูกที่3ลูกที่4ก็ตามมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกรเบอร์กับคนของเขารู้ว่าหากมาสู้กับพวกพระเอกซึ่งหน้าพวกเขาก็จะเสียเปรียบ พวกเขาจึงพากันอยู่ในป่า และยิงลูกไฟเข้ามาใส่วิหารอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางข้างในวิหารตอนนี้พวกเขาก็โดนยำหนัก มีลูกไฟถล่มเข้ามาใส่อย่างต่อเนื่อง พระเอกจึงรีบตะโกนบอกให้ทุกคนหนี แต่แล้วทันใดนั้นพระเอกก็โดนแรงอัดของลูกไฟนั้นอย่างจังทำให้เขากระเด็นล้มลงไปจนแทบจะสลบ แต่ว่าลูกไฟนั้นก็ยังพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องไม่มีท่าทีว่าจะหยุด และในที่สุดกำแพงของพวกเขาก็พังยับเยิน จากนั้นพวกนักสู้เดนตายก็พากันบุกเข้ามาในนั้น โดยมีเจ้าอียิปต์ตัวตึงเป็นคนนำทัพ พระเอกก็ได้ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาสู้กับพวกนั้นต่อ พลธนูก็ยิงใส่พวกนั้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนนักสู้อียิปต์ก็ได้มาสู้กับดอทเทเล่ทั้งสองสู้กันอย่างสูสีสมน้ำสมเนื้อ ส่วนทางฝั่งพระเอกเองก็ได้จัดการทหารโรมันเหล่านั้นคนแล้วคนเล่า แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าพวกนั้นจะหมด พวกนั้นยังคงวิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดพวกพระเอกก็ต้านไม่ไหว เขาจึงรีบสั่งให้ทุกคนถอยเข้าไปในวิหารทั้งหมด พวกเขารีบพากันหนีเข้าไปในวิหาร เพื่อหนีออกไปทางอุโมงค์ที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้ ฝั่งดอทเทเล่ก็ยังสู้กับเจ้าอียิปต์คนนั้นอย่างต่อเนื่อง ต่างฝ่ายต่างก็เก่งไม่มีใครยอมใคร ทั้งสองสู้กันอยู่นานแต่ก็ยังไม่รู้แพ้ชนะ จนดอทเทเล่เริ่มอ่อนแรงเพราะบาดแผลของเขาก็ยังไม่หายดี นักสู้อียิปต์คนนั้นจึงได้โอกาสจัดการเขา มันใช้มีดจะปักไปที่ใบหน้าของดอทเทเล่ แต่ว่าดอทเทเล่ก็ใช้มือของเขามากันเอาไว้ทำให้มีดปักทะลุเข้าไปที่มือของเขาอย่างจัง แต่ว่านักสู้อียิปต์คนนั้นก็ยังดันมีดเข้าไปอย่างสุดแรงทำให้ไปโดนสายตาของดอทเทเล่จนบอดในทันที เขาตะโกนร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด แกนนีคัสที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบเข้าไปช่วยดอทเทเล่ เขารีบถีบเจ้าอียิปต์คนนั้นจนล้มลงไป จากนั้นเขาก็รีบประคองดอทเล่เข้าไปในวิหาร ส่วนทางฝั่งเกรเบอร์ก็เดินเข้ามาในนั้นด้วยความสะใจ ที่เห็นพวกพระเอกพ่ายแพ้อย่างราบคาบ พวกทาสก็รีบเรียงแถวเพื่อเข้าไปในอุโมงค์ที่ขุดเอาไว้ ส่วนทางฝั่งพระเอกคิกซัสและแอกลอน ก็ได้ช่วยกันป้องกันทหารเหล่านั้นเอาไว้ไม่ให้เข้าไปในวิหารได้ จากนั้นพวกเขาก็ใช้น้ำมันราดไปที่ประตูและจุดไฟเผา เพื่อไม่ให้พวกของเกรเบอร์สามารถตามพวกเขาเข้าไปข้างในได้ พวกเขาจึงมีเวลาที่จะหลบหนีไปจากที่นี่ พวกเขาได้เข้าไปในอุโมงค์และก็ได้มาออกในป่าแห่งหนึ่ง และกำลังจะมุ่งหน้าออกไปจากที่นั่น แต่แล้วก็ได้มาเจอกับกองทัพทหารโรมันที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้น พวกนั้นปาหอกใส่อย่างต่อเนื่องทำให้พวกของพระเอกเสียชีวิตไปหลายคน ตอนนี้พวกเขาไม่มีทางหนีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็มีพวกนั้นอยู่เต็มไปหมด มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่พวกเขาจะไปได้ในตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือต้องขึ้นไปบนยอดเขาวิซูเลส พวกเขาพากันไต่ขึ้นไปบนทางเดินแคบๆ เพื่อขึ้นไปยังยอดเขาวิซูเลส เกรเบอร์ที่มองดูอยู่แบบนั้นก็ถามอาชัวไปว่า มีทางขึ้นทางลงทางอื่นอีกไหม แต่อาชัวก็ตอบไปว่าไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าทางขึ้นมันมีเพียงทางเดียวเท่านั้น และด้วยทางเดินที่แคบบวกกับพวกพระเอกที่อยู่ที่สูง หากพวกเขาจะตามขึ้นไปพวกเขาก็จะเสียเปรียบ เขาจึงจะปักหลักอยู่ที่นี่ และให้ทหารไปประจำการอยู่ทางขึ้นเขา ปล่อยให้พวกพระเอกอดอาหารอยู่บนนั้น และเมื่อพวกพระเอกไม่มีอะไรกิน พวกนั้นก็จะต้องลงมาทางเดิม เพราะว่าทางขึ้นลงมันมีทางเดียวเท่านั้น เกรเบอร์ก็บอกกับทุกคนไปว่า ปล่อยให้พวกมันกินดินกินหินไปก่อน และเมื่อไหร่ที่พวกมันหิวโหย ความบ้าคลั่งจะทำให้พวกมันออกมาจากที่หลบซ่อน และตอนนั้นเราจะฆ่ามันให้หมด เขาพูดด้วยรอยยิ้ม เพราะตอนนี้พวกพระเอกติดกับเขาเต็มๆ และแล้ว EP ที่ 9 ก็จบลง ดูเดือดจุใจกันไหมครับสำหรับ EP นี้ ที่ในที่สุดเกรเบอร์ก็ได้บุกมาจัดการกับพวกพระเอก และก็สามารถทำลายป้อมของพวกพระเอกจนย่อยยับ พวกพระเอกจึงต้องพากันหนีขึ้นไปอยู่บนเขาวิซูเลส แต่ว่าบนนั้นก็เป็นเหมือนกับดัก เพราะไม่มีน้ำไม่มีอาหาร แถมยังไม่มีทางหนีไปทางอื่นอีกด้วย หากว่าความหิวโหยได้ครอบงำเมื่อไหร่ เมื่อนั้นพวกทาสก็ต้องจำใจกลับลงมาทางเดิม และพวกของเกรเบอร์ที่ตั้งค่ายอยู่ที่ทางขึ้น ก็คงจะสามารถจัดการทาสเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นแบบไหน และมันจะจบลงเช่นไร EP หน้ามีคำตอบเพราะว่ามันคือ EP สุดท้ายของซีซั่น2 พวกทาสจะต้องตายทั้งหมด หรือจะมีใครหนีรอดไปได้บ้าง ไว้เราไปลุ้นกันใน EP หน้า แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ